สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เพราะชีวิตคนเราแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียว
เราเลยต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะดำเนินชีวิตแสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายได้ยังไงครับ
ทั้งหมดนี้หาคำตอบได้ในรายการน้ำครึ่งแก้วกับดิฉันรวิชาทางสมุทรค่ะ
กับผมสุรัตน์โพธิประสาทครับ
เราบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะว่าเราจะคุยกันเรื่องขององค์กรแห่งความสุขต่อเนื่อง สอง สัปดาห์เต็มๆ
ใช่ครับ
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้ว
ใช่ครับ
คราวที่แล้วนะคะเราพูดคุยกันไปถึงเรื่องขององค์กรหนึ่งองค์กรที่เป็นองค์กรสากล
อืม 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 ใช่ฮะ
คราวนี้นะคะต้องขอบอกว่าถ้าพูดถึงธุรกิจเนี่ยนะ
อืม
มันต้องต้องพูดถึงคนเนาะอาจารย์เนาะ
อ้าวแน่นอน เพราะว่าคำว่าองค์กรเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงอาคาร
อืม
มันไม่ได้หมายถึงเก้าอี้มันไม่ได้หมายถึง
ไม่ได้หมายถึงโลโก้ไม่ได้หมายถึงแบรนด์เนมของธุรกิจนั้น
ใช่ แล้วมันก็ไม่ได้หมายถึงแค่ระบบการทำงาน
ๆค่ะ
นะครับ แต่ว่ามันขาดไม่ได้แน่ๆคืออะไรนั่นเอง
คน
เรื่องคนนะครับ องค์กรก็คือการที่คนมารวมตัวกัน
อืม ค่ะ
เราเรียกเป็นองค์กรถูกไหมครับ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าธุรกิจบางธุรกิจครับลิชา เขาบอกว่าเขาอยากจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ผู้บริหารก็ทำไมฮะ
อืม
มีการคิดวางแผนตั้งเป้าหมายอ่าต่างๆนานา
มีตั้งธง
มีกลยุทธ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในการที่จะทำให้องค์กรไปสู่เป้าหมายที่ต้องการหรือวิสัยวิสัยทัศน์ที่ต้องการนะครับ
อ่า
แต่ขณะเดียวกันคนข้างล่างไม่ได้เห็นภาพเดียวกันกับเขา โอเคไหมครับ
อืม
พูดง่ายๆว่ามีฝันผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการมีฝันบางอย่าง แต่ว่าพนักงานหรือทีมงานไม่ได้มีฝันภาพเดียวกัน เพราะฉะนั้นองค์กรในระยะยาวมันก็ไปไม่ได้
อ่า คือมันเหมือนกับมีคนเดินถือธงนำไปละเดินตามไปละแต่ข้างหลังถ้าไม่เดินตามคนข้างหน้าที่เดินนำนี่เริ่มภาวะผวังแล้วจะทำยังไงต่อเหมือนกัน
ใช่ฮะ งั้นเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าองค์กรกับคนจึงเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็การที่เราจะพัฒนาองค์ธุรกิจอย่างเดียวมันไม่ได้ มันต้องพัฒนาองค์กรหรือพัฒนาคนไปควบคู่กันด้วยครับ
อาจารย์พูดแบบนี้ทำให้นึกถึงคำถามคลาสสิกที่คนชอบถามกันค่ะ
ว่า
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
อ๋อยังไงครับ
ก็พนักงานอาจจะบอกว่าอ่ะก็ถ้าเกิดว่ามีเงินเดือนดีๆเงินเดือนสูงๆจูงใจมีสวัสดิการดีๆ
อืม
รับรองว่าเราทำงานให้เต็มที่แน่นอน
ถวายชีวิตเลยนะ
ถวายชีวิตเลย
อาโอเค
อ่าเจ้าขององค์กรบอกถ้าเกิดว่าคุณอยากได้โบนัสเยอะๆนะอยากได้สวัสดิสวัสดิการดีๆเลยนะ
ครับ อืม
ทำงานให้เราดีๆแล้วคุณจะได้เงินกลับไป
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าคุณทำงานดีเนี่ยผลประกอบการของบริษัทก็จะดีพอผลประกอบการดีปุ๊บเดี๋ยวเราแบ่งอาจจะเป็นโบนัสหรือว่าแบ่งเป็นสวัสดิการให้ดีๆเลย
อืม จัดการอะ เออ หรือว่าดูแลให้ดีขึ้นนะทำออฟฟิศให้มันสะดวกสบาย
อ่า ใช
อยากจะมีความสุขอะไรเดี๋ยวจัดการให้อา
่ อ่าจุดสรุปจุดเริ่มต้นคือตรงไหนคะวนไปวนมา
อ่าต่างคนต่างก็อยากจะให้อีกฝั่งหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้น
อ่า
ถูกไหมครับ
ค่ะ
งั้นเราจะเห็นว่าถ้าเรามองจากมุมของผู้ประกอบการก่อน
อืม
มองในมุมของคนที่เป็นเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าบางคนเขาไม่เลือกทำหรือมีคำพูดอย่างที่ลิชาว่า ก็เป็นเพราะว่าเขานึกว่ามันต้องใช้เงินทองมากมายนั่นเองลิชา ถูกไหมครับบอกว่าทำพวกนี้คิดแค่คิดก็รู้สึกว่ามันใช้เงินทองเยอะแยะ
เริ่มปวดหัวแล้วพูดพูดถึงตัวเลขแบบไม่กล้าคิดต่อละ
อาปวดหัว อ่าหรืออาจจะรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลามากมายเอาเวลาไปคิดทำธุรกิจดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นแต่วันนี้เรามีหลักฐานครับลิชาคราวที่แล้วเราคุยกับองค์กรยักษ์ใหญ่
ค่ะ อืม อา
แน่นอนเราแบบพูดถึง Google เขาใช้เงินทุนมากมายในการที่จะลงทุนในการทำ องค์กรแห่งความสุขของเขาโอเคไหมครับแต่มีองค์กรของไทยก็มี
ค่ะ
นะครับอ่าซึ่งเขาไม่ได้
อา ของไทยเราเนี่ยนะคะ
ของไทยเราเนี่ยนะครับซึ่งเขาผู้บริหารหรือว่าเจ้าของกิจการเนี่ยเขาบอกเองว่าเขาไม่ได้ใช้เงินลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ไม่ใช้เงินแล้วใช้อะไรล่ะคะ
เขาใช้ใจของเขา
ใช้ใจ
อ่าคือไม่ใช่ไม่ใช้เงินเลยใช้แต่ว่าใช้น้อยกว่าที่คิดไว้เยอะเออมันไม่ใช่เงินก้อนใหญ่อย่างที่ใครใครคิดกัน
อื ม
อ่าโอเคนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้ผล
ได้ผลเสียด้วย
ได้ผลด้วยแล้วก็กลายเป็นว่าองค์กรนี้กลายเป็นองค์กรที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจสูงมากนะครับเป็นบริษัทชั้นนำของคนไทยที่เป็นคนคนไทยแท้ๆนะครับในการทำธุรกิจทางด้านสุขภัณฑ์
ค่ะ อ๋อ
นะครับและขณะเดียวกันสินค้าของเขาที่ออกแบบมาแต่ละชิ้นเนี่ยได้รางวัลมากมายทั่วโลกเลย
ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยล่ะ
นะครับ ใช่ครับผมเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอ
องค์กรองค์กรหนึ่งเป็นองค์กรแห่งความสุขเพราะว่าเขาใช้ใจทำงานที่สำคัญผลงานของเขาได้รับการยอมรับจากทั่วโลกด้วยเขาทำกันยังไงนะคะกลับมาติดตามกันในช่วงเติมน้ำค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาเยี่ยมน้ำในแก้วของเราถึงที่นะครับมาที่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับชื่อว่าบริษัท Bathroom Design นะครับถ้าพูดถึง Bathroom Design เนี่ยหลายๆคนจะรู้จักดีว่าเป็นบริษัทที่ทำทางด้านสุขภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับนวัตกรรมยังไงบริษัทนี้เนี่ยได้รับรางวัลมากมายเลยครับหกสิบกว่ารางวัลนะครับโดยเฉพาะรางวัลที่เกี่ยวกับเรื่องงานออกแบบทั้งหลายระดับโลก แต่วันนี้ครับเราไม่ได้มาคุยเรื่องของงานดีไซน์หรือเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้เรามาคุยอีกด้านหนึ่งขององค์กรของเขานะครับ ซึ่งต้องบอกว่านอกจากที่เขาจะทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งประสบความสำเร็จมากๆก็คือการที่เขาสร้างองค์กรแห่งความสุขนั่นเองแล้ววันนี้เราอยู่กับเบอร์หนึ่งขององค์กรเขานะครับดร.วัชรมงคลเบญจธนฉัตรหรือคุณศรีนะครับคุณศรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอล
ครับผม คุณศรีครับเราพูดถึง Bathroom Design นะครับ
ครับ
และสิ่งหนึ่งที่ผมก็มีโอกาสได้ หาข้อมูลส่วนตัวมาแล้วพบว่าที่นี่เป็นองค์กรแห่งความสุข แต่ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ ตอนนั้นมันเป็นยังไงครับก่อนที่จะมาเป็นองค์กรแห่งความสุขเหมือนทุกวันนี้
จริงๆ Bathroom Design ก่อตั้งมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะปี
ครับ
สามแปด ช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่
โอเค
ตอนนั้นเนี่ย ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าอุปกรณ์ห้องน้ำ ไม่มีแบรนด์ของตัวเองไม่มีนวัตกรรมนะครับไม่มีการทำประกันความเสี่ยงอะไรเลยพอเจอปัญหาวิกฤตต้มยำกุ้งปี สี่สิบ บริษัทก็พลอยเจอปัญหาไปด้วยเพราะว่าเพิ่งการนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนี้เพิ่มขึ้นมากกว่าหนึ่งเท่า
ครับผม
แทบไม่มีเงินเดือนจ่ายพนักงาน
อืม
แบงก์ทวงหนี้ สินค้าที่เป็นตราต่างประเทศเขาก็จะไม่ให้ใช้
ครับผม
ปัญหาก็เกิดหนักมาก
อืม
นะครับอย่างที่บอกว่านอนไม่หลับเหมือนกันในช่วงนั้น
อืม ครับ ครับ
โชคดีมากนะครับที่ วันหนึ่งที่เปลี่ยนวิถีชีวิตผม วันนั้นคือวันที่สี่ธันวาคม
อ๋อจำได้ละเอียดเลยนะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
โอเค
วันที่พระเจ้าอยู่หัว ออกมารับสั่งให้กำลังใจคนไทยทั้งประเทศ ให้ลองศึกษาแนวทางนี้สิเขาเรียกของวิเศษของพ่อคือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ช่วงนั้นเองผมฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราศรัทธาพระองค์ท่านและคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นทางรอดของเรา
ครับ
หลังจากนั้นผมก็ติดตามฟังบรรยายของอาจารย์ดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุล
ครับผม
ท่านเลขาธิการมูลที่ชัยพัฒนา
ครับ
และพยายามที่จะจับใจความว่าที่ท่านบรรยายเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในการบริหารเนี่ย มันมีมิติไหนที่สำคัญ
ครับ
เลยสรุปออกมาเหลือแค่สามคำ
ครับ
คำแรกคือคำว่าความสุข
อืม
แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป้าหมายคือคำว่าองค์กรแห่งความสุข
ความสุขอืม
นะซึ่งเหมือนกับหัวข้อวันนี้
ครับ
นะทุกคนต้องการความสุข
ฮะ
แต่คนเข้าใจความสุขต่างกัน เขาก็ดำเนินชีวิตต่างกัน
อืม ครับผม
ความสุขแนวทางพระอยู่หัวคือสุขอยู่ที่ความว่าพอใจ
อืม
เมื่อเราพอใจกับสิ่งไหนเมื่อนั้นมันจะทำให้เรามีความสุข
ครับ
และพอใจจะเกิดต่อเมื่อพอดี
อืม อืม
มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีพอเรารู้จักคำว่าพอแล้วมันดี
ครับ โอเค
พอพอดีก็คือพอใจและจะเป็นประตูสู่ความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแล้วแล้วพอใจพอดีมันอยู่ตรงไหนล่ะ
ใช่ฮะ
มันอยู่ที่ตัวเรากำหนดเท่านั้นมันไม่ได้อยู่ตัวตัวเลขคนมีมากกว่าจะสุขมากกว่าคนมีเงินน้อยไม่ใช่
อ๋อโอเค อ๋อ
คนที่มีเงินมากที่สุดในประเทศ
อืม
สุขที่สุดในประเทศหรือเปล่า
อืม
อาจจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แนวทางความคิดเหล่านี้เนี่ยคือสุขอยู่ที่ตัวเรากำหนดได้แค่เข้าใจความสุขเกิดจากความพอใจ
ครับผม โอเค
และความสุขเกิดจากการให้
อืมอืม
นะ เวลาเรานึกอยากจะให้ใครแค่นึกก็สุขแล้วเนาะ
โอเค
นะกี่ปีผ่านไปก็สุขแล้วสุดท้ายยิ่งให้มันยิ่งได้กลับมา
ครับผม
เราให้สิ่งดีๆกับคนในองค์กรมันย้อนกลับมาเป็นแรงเกื้อหนุนองค์กรอันนี้คือคำว่าความสุข
อืม อืม
ตัวที่สองคือคำว่าความสมดุล
ครับ
ทุกธุรกิจอยู่ได้ด้วยความสมดุล
ฮะ
สิ่งต่างๆบนโลกนี้ได้บนโลกนี้ถ้าไม่สมดุลก็อยู่ไม่ได้
ครับ
นะครับสภาวะอากาศโลกร้อนนะทรัพยากรที่ล้วนไม่สมดุลที่ธรรม
อืม อืม
ธรรมชาติที่มนุษย์ทำลาย
อืม
มันก็ตอบกลับมาเป็นภัยพิบัติ
ครับ
ที่หนักขึ้นทุกปีทุกปีที่เราเห็น
อืม
ขณะเดียวกันตึกรามบ้านช่อง
อืม
จะสร้างแต่ตึกแต่ลืมสร้างเสาเข็มนะครับให้ดีแข็งแรง
อืม
ตึกสร้างแป๊บเดียวพอเจออะไรหน่อยก็ล้มกันและจะสร้างสูงก็ไม่ได้เพราะใจร้อน
อืม ครับ อืมอืม
อยากจะทำอะไรที่เห็นด้วยตา ก็คือตัวเลขเงินตัวเลขกำไรแต่แนวทางของพระอยู่หัวบอกว่า
อ๋อ
ธุรกิจต้องอยู่ได้ด้วยสิ่งที่มองเห็นไม่ได้ด้วยตานะ
โอเค
คือคำว่าความสุขและความรัก
อ๋อโอเค
ความสามัคคีในองค์กร
อืม
และขณะเดียวกันองค์กรต้องสมดุลระหว่างหนึ่งพึ่งพาตัวเองได้
ครับ
สองปรับตัวแข่งขันได้ในกระแสการเปลี่ยนแปลง
อ่า ครับ
สามต้องย้อนกลับไปเป็นที่พึ่งให้ผู้อื่น
โอเค
เพราะงั้นนี่คือสามสมดุลที่ท่านพระราชทาน เพราะงั้น wording ตัวที่สามอีกคำหนึ่งที่เข้ามาคือคำว่าความรัก
ครับผม
ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำด้วยความโลภแต่พระองค์ท่านแนะใช้ความรักขับเคลื่อน
อืม อืม
ถ้าเราทำงานที่เราชอบเหมือนงานอดิเรก
ครับ
มันจะสุข มันจะไม่เหนื่อย
อืม
เสาร์อาทิตย์ทำงานก็ยังมีความสุขนะ
อืม อื
กลางคืนคิดงานก็ยังสุขเพราะงั้นมันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากคนอื่นเขาเรียกรักในงานก็คือคำว่าฉันทะ
ม ครับ ครับผม อ่า
ซึ่งเป็นหัวใจของอิทธิบาทสี่
ครับ
คือหัวใจแห่งความสำเร็จของทุกคนบนโลกใบนี้
โอเค อ่า
และที่สำคัญคือการปฏิบัติต่อคนอื่น
ครับ
ท่านแนะใช้หลักความรักผู้อื่น
อืมอืม
ให้มองคนอื่นเหมือนคนในครอบครัว
ครับ
ถ้าเรามองใครเหมือนคนในครอบครัวนะ เราจะมีความสุขแค่คิดอยากจะให้อะไรเขาก็สุขแล้วเนาะ
โอเค
เพราะนั้นเนี่ยยิ่งเสีย กลับไม่ได้เสียนะแต่มันย้อนกลับมาในระยะยาว
ครับ อืม
เราก็เลยเอาแนวทางความรักเนี่ยเอามาใช้กับพนักงาน
อืม ครับผม
ที่บริษัทผมมองพนักงานเหมือนพี่น้อง ที่นี่ไม่มีลูกพี่ลูกน้อง
โอเค โอเค
นะครับ เรามองพนักลองลูกค้าเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่
โอเค
คือคนที่มีพระคุณ สินค้าทุกชิ้น บริการทุกทุกอย่าง จะต้องรู้สึกว่าให้ท่านมีความสุข
อืม
และท่านก็แนะนำคนอื่นต่อ
ครับ โอเค
เรามองคนในชุมชนเหมือนกับญาติพี่น้อง
อ่าโอเค
เพราะว่าคนไทยทุกคนมีพ่อคนเดียวกัน
โอเค
ถ้ามองอย่างนี้เนี่ย แนวทางในการ ปฏิบัติ แนวทางในการที่จะ ทำให้เขาเกื้อหนุนเราเนี่ยมันย้อนกลับมาทำให้เรามีความสุข
ครับ โอเคครับ
เป็นทวีคูณ
โอเค พอเราคิดแบบนี้โดยเฉพาะสามเสาหลักที่พูดถึงนะครับแล้วก็สิ่งที่เราได้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ
ครับ
และสิ่งเหล่านี้หลังจากนั้นเราสามารถที่จะสื่อสารหรือว่าเราให้มัน ให้คนในองค์กรมีส่วนร่วมกับความคิดแบบนี้เราได้ยังไงตอนนั้นทำยังไงฮะ
เบื้องต้นเลยผมว่าผู้นำสำคัญที่สุดนะทุกองค์กร
ครับ
ผู้นำต้องเข้าใจคำว่าความสุข
อ่า
จริงๆคืออะไร
ครับ
ผมว่าทุกคนเนี่ยมักจะถามตัวเองว่าปัจจุบันเราสุขดีหรือเปล่า
อืม
นะหรือสุขอยู่ที่อนาคตตลอดแล้วตั้งเป้าฉันอยากจะได้นี่แล้วฉันถึงจะสุข
อืม ก็มองไปที่อนาคตอย่างเดียว
ฉันต้องเป็นอย่างเงี้ยฉันถึงจะสุข
อืม
นะครับฉันต้องอยู่อย่างเงี้ยถึงจะสุขแล้วไม่เคยมองปัจจุบันสุขเลย
อืม
แต่ความสุขมีแค่ในปัจจุบัน
ครับ
เท่านั้น
อืม
อนาคตเราไม่รู้จะมาถึงหรือเปล่าอดีตผ่านไปแล้วเพราะงั้นความสุขเนี่ยถ้าผู้นำเข้าใจง่ายๆ
อืม ครับ
สุขอยู่ที่ปัจจุบันนะรู้จักมองอะไรแล้วพอใจ ในปัจจุบันขณะ
อืม
แล้วที่เหลือเนี่ยเป็นกำไรชีวิต
ครับผม
ถ้าเขามองอย่างนี้แล้วเนี่ย ผู้นำจะจะมีความสุขง่ายขึ้น
อืม
และเขาจะเหมือนแก้วน้ำ
ครับ
เมื่อน้ำเต็มแก้ว
อืม
คือสุขเราหาน้ำมาเติมมากกว่านั้นเติมไม่ได้แล้วมันเต็มแล้วมันอิ่มมันสุขแล้ว
อืม ครับ
มันจะเหลือล้นถึงคนอื่น
อืม
จะเห็นความสุขชนิดที่สองคือความสุขจากการให้เพราะงั้นถ้าผู้นำมองว่าสุขเกิดจากความพอใจ
อืม อืม ครับ
และสุขเกิดจากการให้
ฮะ
เขาจะมองว่าเขาจะต้องทำยังไงให้คนรอบข้างสุขด้วยอันนี้คือจุดเริ่มต้นก่อน
อ๋อ โอเค
ตรงกันข้ามถ้าผู้นำเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำที่ไม่มีก้นหรือมีรูรั่วเยอะ
อ่า ครับ
เรามีความสามารถหามาเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
อืม
ใช่ไหมฮะ ถึงแม้น้ำทั้งมหาสมุทรเติม
อืม
แก้วที่ไม่มีก้นก็ไม่เต็ม
โอเคฮะ
และเขาจะมองไม่เห็นถึงคนอื่น
ครับ
ฉันจะต้องได้มากสุดก่อน พอหลังจากผู้นำเข้าใจ
ครับ
อันที่สองไม่ยาก set vision
อืม
วิสัยทัศน์ขององค์กรต้องไปด้วยกัน
อืม
วิสัยทัศน์อย่ามองแค่กำไรสูงสุดนะ
อืม
และฉันจะต้องโตกี่เปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นที่หนึ่งใน เอ ซี ตั้งได้ไม่ว่า
แต่ตอนนั้นเราตั้งไว้ว่าอะไรฮะวิสัยทัศน์ของเรา
บริษัทเราตั้งว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย
ครับ
บริษัทเราจะเป็นผู้นำนวัตกรรม หนึ่งในห้าของโลก เน้นเรื่อง นวัตกรรมนะฮะ Design Technology Function และก็การใช้งาน
อืม โอเค
ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะประยุกต์ใช้หลักสองหลัก
ครับ
คือธรรมาภิบาลและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เพื่ออะไรครับ เพิ่มคุณค่าต่อ stakeholders
อ้าว
พนักงานลูกค้าสังคมสิ่งแวดล้อม
ครับ
และนำไปสู่ความยั่งยืน
ฮะ
ของส่วนรวม
ครับ
และเราก็อยู่ในส่วนหนึ่งของส่วนรวม เพราะงั้น
อืม
vision ขององค์กรจะไม่ได้บอกโอ้ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งถึงห้าของโลกนะ ไม่ใช่แต่ต้องบวกแนวทางที่สมดุล
อืม
และไม่ได้วัดที่มูลค่าแต่วัดที่คุณค่า
อืม อื
จริงๆแล้วมันก็คือความสุขนั่นเองนะคุณค่าของคนที่เกี่ยวเนื่อง
ม อืม
เพราะงั้นคำว่าองค์กรแห่งความสุข
อืม
ไม่ใช่เราสุขนะ แต่คนรอบข้างสุขด้วย
อืมอืม
ขณะที่เราก็สุขด้วย
อืม แล้วคุณสี่มีวิธีการยังไงอย่างเช่นว่าเพราะว่าผมฟังแล้วแบบนี้นะฮะวิธีคิดแล้วก็มุมมองในเชิงของวิสัยทัศน์ค่านิยมขององค์กรเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าหลายๆองค์กรก็ก็ติดขัดตรงที่ว่าเขาจะสื่อสารอย่างไร โอเคไหมครับทำยังไงให้พนักงานเนี่ยเขามีภาพเดียวกับเราเขาเห็นภาพเดียวกับเราแล้วอยากจะเดินแล้วอยากจะร่วม vision
เข้าใจไม่ยากครับ
ของเราด้วย
คือหนึ่งตั้ง vision แล้วเนี่ย
ครับ
เราแปลง vision ออกเป็น mission
อ๋อโอเค
ย่อยๆนะครับ แล้วแต่ละ mission เนี่ยแต่ละฝ่ายผมเนี่ยเขาต้องคิดว่า mission เหล่านั้นเนี่ยจะทำไงให้ถึงเป้า
อืม
โดยที่แต่ละ mission ของเราจะไม่ได้แค่ตัวเลข เค พี ไอ นะ แต่เป็นในแง่ของความสุขของพนักงาน
อืม
ความสุขของลูกค้า
ครับ
ความสุขของชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อม
อืม
อันที่สองให้เขามีส่วนร่วมในการที่จะถอดองค์ความรู้สามก็คือผมตั้งว่าทุกคนเนี่ยแทนที่จะทำงานอย่างเดียวนะ ต้องมีส่วนในการที่ไปทำงานเพื่อผู้อื่น
โอเค
ให้เห็นความสุข เกิดจากการช่วยคนอื่น
ครับ
พอคนเราเนี่ยเวลารักคนอื่นมันจะเป็นยาดีที่สุด
โอเค
ของการลดความเห็นแก่ตัว
อืม
ปัญหาทุกปัญหาในองค์กรหรือทุกปัญหาบนโลกเกิดจากปัญหาเดียว
อืม
คือความเห็นแก่ตัวของคน
โอเคครับ
แต่เมื่อไหร่เราเห็นแก่ผู้อื่น
อืม
เราไม่ได้มองตัวเราเป็นหลักมันจะค่อยๆลดลง
อืม
แล้วเขาจะวิ่งกลับมาทำอะไรให้กับองค์กรเนี่ยมากกว่าที่พวกเราคิด ที่บริษัทผมจะไม่เหมือนที่อื่นครับทุกวันพุธพนักงานจะต้องสลับกันออกไปช่วยเหลือบ้านเด็กกำพร้าบ้านคนชราเรามีรถรับส่งนะเขาไปกอดเด็กเขากลับมาเขาบอกโอ้โหความสุขจากการกอดเนี่ย
อืม ครับ อืม
คนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องมันสุขอย่างนี้เขาไปช่วยเหลือผู้สูงอายุที่โดนลูกหลานทิ้งและผู้สูงอายุคนนั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ ครับ
เขากลับมาเขาสัญญากับเพื่อนๆ
อืม
จะไม่ทิ้งคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการปลูกฝังจากสิ่งที่เรากำหนดในแนวคิดในการดำเนินงาน
ครับ อืม
พนักงานที่นี่เนี่ยเราจะเห็นคุณค่าของทุกคนไม่ใช่แค่มูลค่า
อืม
เงินทองซื้อใจเขาไม่ได้ที่นี่เนี่ยทำยังไงเขามีเงินเหลือเราไม่ให้เขามีเงินได้เยอะนะ
ครับ อืม ครับ
เรามีโครงการปลูกผัก
อะฮะ
นะครับในอ่างไม่ผ่าน คิว ซี
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยเราเลี้ยงอาหารพนักงานทุกคนฟรี
ครับ
จากพืชผลผลิตที่เขาทำและเราจ้างร้านค้าหน้าปากซอยทำเนี่ยทำให้ต้นทุนลดไปหกเท่าเงินเพิ่มในกระเป๋า
อ้าว อ๋อ
การประสานกับแบงค์เพื่อลดหนี้นอกระบบให้พนักงานจนกระทั่งที่นี่เรามองเห็นคุณค่าพนักงาน
ครับ
วันเกิดพนักงานทุกคนเนี่ยถือเป็นวันหยุด
อืม อืม
คุณไม่ต้องมาทำงานนะ
อืม
คุณพักผ่อนอยู่ที่บ้าน
วันเกิดถือเป็นวันหยุดหนึ่งวัน
ใช่แล้วก็มีขนมเค้กให้เขาคนละหนึ่งปอนด์ Happy Birthday กันมีขนมของขวัญจับฉลาก
ครับ
หนึ่งพัน
อืม
บาทห้าร้อยบาทหรือตั๋วดูหนังสองใบไปดูหนังกับแฟนในวันเกิด
อืมอืม
และคนที่ได้รับเขาไม่ได้เอาเงินมาใช้ตัวเองนะบางคนไปซื้อของเลี้ยงเพื่อนซื้อกล้วยมาห้อยกันไว้กินกล้วยฟรีนะ
อืม ครับ อืม
ที่นี่นอกจากวันเกิดพนักงานวันเกิดพ่อแม่พนักงาน
อืม
เราให้เขาเห็นคุณค่าวันเกิดพ่อแม่
อืม
เรามีอุปกรณ์ส่งเสริมให้เขาทำอะไรเซอร์ไพรส์พ่อแม่เราออกค่าใช้จ่ายให้หมดพ่อแม่คนไหนที่เสียชีวิตไปแล้วหมายถึงพนักงานเนาะ
ครับ
เราจะจัดคล้ายๆบุรุษไปรษณีย์นะฮะคือเรานิมนต์พระมาแล้วเราก็มีถังสังฆทานนะครับที่ให้ท่านเนี่ยส่งของไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ที่ลาลับไปแล้วไม่เว้นแม้กระทั่งวันครบรอบแต่งงานเรามีช่อดอกกุหลาบให้พนักงานทุกคน
อืม อืม ครับ
ไปมอบให้คู่สมรส
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยโรงงานอื่นไม่มีแต่มันไม่ได้ใช้เงินเยอะนะแต่ให้เขารู้สึกว่าเรารักเขาพอเรารักเขาเขารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าเขาเดี๋ยวมันย้อนกลับมาเป็นสิ่งที่เขานึกถึงเราตอบละ
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะจะให้อะไรคืนกับเรา
คุณสิงห์ครับ แล้ว เอ่อ คนบางกลุ่มที่เขาไม่ได้อยู่ในองค์กรแบบนี้ โอเคไหมฮะ เขาอาจจะเป็นหัวหน้างาน ซึ่งองค์กรไม่ได้เอื้อให้เขาทำแบบนี้
ครับ
แต่เขาอยากทำให้องค์กรเขาอย่างเช่น ในแผนกเขา ในหน่วยงานเล็กๆของเขาเป็นแบบนี้บ้าง เขาเริ่มต้นยังไงได้บ้างครับ
ไม่ยากครับเจ้าตัวหรือเจ้าของต้องสัมผัสต้องลองค้นหาความสุขที่แท้จริงให้เจอก่อนความสุขตามแนวทางที่พ่อสอนเนี่ยจริงหรือเปล่าความสุขมนุษย์เรามีแค่สองอย่างเขาเรียกสุขเย็นกับสุขร้อนแต่มนุษย์เราในสังคมปัจจุบันเข้าใจว่าความสุขเนี่ยคือต้องวิ่งตามหา
ครับ อืม
ตั้งเป้าแล้ววิ่งตามหา บางทีไม่เจอก็ร้อน
อืม
นะฮะพอเจอแล้วเดี๋ยวอยากจะได้มากขึ้น
ใช่ใช่
นะครับเป็นสุขสะกดด้วยกอไก่เขาบอกเมื่อเราเมื่อไหร่เราวิ่งหาความสุขความสุขมักจะวิ่งหนีเรา
อืม
คือสุขกอไก่สุขจะเกิดวัตถุตั้งเป้าในอนาคต
ครับ
แต่สุขจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่เราหยุดวิ่งหาความสุข ความสุขมันจะวิ่งเข้าหาเราเอง
ครับ
บางครั้งจนเรารับไม่ทัน
อืม
บางทีเราตื่นเช้ามานะฮะเราได้ยินเสียงนกร้องครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อืม
เราได้เห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นได้ยินกลิ่นหอมของดอกไม้หน้าบ้านเราบ้างหรือเปล่า
อืม
บางทีเนี่ยคนที่มีความสุขจากการเร่งรีบจากการตั้งเป้าแล้ววิ่งตามหาเร็วที่สุด
ครับ
ไม่เคยเจอ
อืม
และความสุขพวกนี้เงินซื้อไม่ได้
ครับผม
เงินซื้อพนักงานที่รักเราจริงไม่ได้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยความสุขจากสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง
อืม ครับ
นะครับหรือความสุขจากการเข้าใจความจริงของชีวิตและทุกข์ยากขึ้น
อืม โอเค
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการหรือผู้นำ ต้อง
ในองค์กรนั้นๆในหน่วยงานนั้นๆโอเค
ต้องต้องตระหนักและลองศึกษาดู แล้วพอเข้าใจแล้วเนี่ยค่อยๆกลับไปแปลงเป็นวิสัยทัศน์แล้วก็เรียกผู้บริหารมาคุยกัน
โอเค ครับผม
แล้วถ้าเป็นไปได้ผู้บริหารเนี่ยถ้าเข้าใจความสุขแบบนั้นเหมือนกันจะง่ายละทั้งเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์รองต่อไปเนี่ยเราก็กำหนดแนวทางพนักงานต้องทำอย่างนี้นะ
อืม ครับ
พนักงานในองค์กรเนี่ยเหมือนบัวสี่เหล่า
ครับ
มนุษย์ทุกกลุ่ม จะมีกลุ่มแรกที่เป็นคนดีอยู่แล้ว
อืม
มีโครงการนี้หรือไม่มีเขาทำอยู่แล้วนะเขาช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วแต่จะไม่เยอะ
โอเค
อีกกลุ่มหนึ่งประเภทที่สองคือถ้าเรามีโครงการดีๆเขามาเลยคนแรกประเภทนี้จะขึ้นเป็นประเภทที่หนึ่ง ถ้าเราสนับสนุนเขา ประเภทที่สามคือถึงมี บางทีก็อ่ะไม่เห็นคุณค่าแต่พอทำหลายปี เขาเริ่มรู้สึกดีเริ่มเปลี่ยนนิสัยไป ประเภทที่สี่ต้องใช้เวลาใช้พลังหน่อยนะครับบางทีก็หาทางออกนอกลู่นอกทางแต่ทุกคนในองค์กรต้องปฏิบัติต้องทำเหมือนกัน
ครับ อืม ครับผม อืม ครับผม ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า คุณสี่นะครับคุณวัชรมงคลเนี่ยนะครับเป็นแบบอย่าง ของสิ่งที่รายการเราพูดอยู่เสมอว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันแสนสั้นและมีแค่ชีวิตเดียวทำยังไงถึงทำชีวิตให้มีความสุขและมีความหมายและผมเชื่อว่าสุภาพบุรุษท่านนี้ท่านเลือกที่จะ ในชีวิตในความหมายที่เป็นความหมายที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้เกิดที่ตัวเองอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งนั้นได้ถูกขยายออกไปนะครับสู่คนรอบข้างสู่องค์กรของเขานะครับแล้วองค์กรเขาก็ไม่ได้จบที่นี่ด้วยองค์กรก็ขยายออกไปสู่ชุมชนสู่องค์กรอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือเช่นเดียวกันและนี่คือแบบอย่างขององค์กรแห่งความสุขซึ่ง ฟังแล้ว ดูเหมือนว่าถ้ายังไม่ได้ฟังที่คุณศรีพูดก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องในอุดมคติแต่เราฟังจากวิธีการว่าสิ่งต่างๆมันเริ่มจากตัวเราก่อนนะครับหาความพอดีให้เจอครับความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันความสุขหรือความพอดีที่ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเริ่มจากตรงนั้นมามาสร้างความสมดุลและใช้ความรักเป็นตัวขับเคลื่อนและนี่คือสิ่งที่ Bathroom Design ใช้เป็นหลักการในการที่จะขับเคลื่อนองค์กรและในที่สุดวันนี้เขาเป็นองค์กรแห่งความสุขวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณศรีวัชรมงคลมากๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการน้ำครึ่งแก้วแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ประทับใจมาก ๆ เลยที่อาจารย์บอลสัมภาษณ์คุณวัชรมงคลนะคะ เอ่อบริษัทบาทรูมดีไซน์นะคะ
ครับผม
นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้กับองค์กรด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
คือทิชาจะเห็นว่าเวลาเราทำเราเหมือนเราส่งความสุขจากตัวเราเองออกจากข้างในมาข้างนอก
อืม
มาสู่คนรอบข้าง แล้วพอคนรอบข้างองค์กรมีความสุขแล้วเขาก็ส่งผ่านไปหาชุมชน
ค่ะ ค่ะ
รอบๆองค์กร หรือว่าคู่คู่ค้าธุรกิจต่างๆให้มีความสุขด้วยกับองค์กรด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ อาการเผื่อแผ่ความรักส่งต่อความรักเนี่ยอาจจะทำให้องค์กรเข้มแข็งแล้วก็ผลประกอบการรวมถึงอันนี้เป็นเหมือนผลพลอยได้
ใช่ครับ แน่นอนอ่าแน่นอน
อืม
อันนี้แน่นอนครับ
คราวนี้ที่เราค้างกันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่บอกถึง PERMA แล้วพูดไปแล้วถึงตัว
ครับ
P กับตัว E
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าตัว R M A ยังไม่ได้เฉลยเลยว่าจริงๆแล้วลึกซึ้งแล้วคืออะไร
ใช่ ได้ PERMA เราทบทวนอีกทีดีไหมครับ สัปดาห์ที่เราบอกว่า
ค่ะ
P E R M A P นะครับ ย่อมาจาก positive emotion หรือว่ามีความรู้สึกเชิงบวก มีอารมณ์ที่ดีในการทำงาน
อืม ค่ะ
ถูกไหมครับ ตัว E เราพูดถึง engagement นะครับ พูดถึงเรื่องว่าการที่ทำอะไรแล้วเขามีโอกาสได้ engage กับตัวเองมีความเข้าใจตัวเองว่าตัวเองทำอะไรได้ดี
อืม
แล้วพอทำสิ่งนั้นเนี่ยทำแล้วมีความสุข เหมือนทำงานอดิเรกอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วทำงานนี่เป็นต้นนะฮะ
อืม
คราวนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการที่องค์กรจะส่งเสริมให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุข และในที่สุดคือองค์กรแห่งความสุขเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะพูดถึงตัว R M และ A ด้วยกัน โอเคนะครับ
ค่ะ
ตัว R มาย่อมาจากคำว่า relationship ครับวิชานะครับ
อืมความสัมพันธ์
ใช่นะองค์กรที่ประสบความสำเร็จในเกินในเชิงของความสุขในองค์กรเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นองค์กรที่ส่งเสริมให้มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงาน
อืม
ที่สำคัญเพราะอะไรครับริชา เพราะวันนี้เนี่ยองค์กรแข่งขันกัน
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการทำธุรกิจเนี่ยจะต้องค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นมันรอให้งานชิ้นหนึ่งเสร็จแล้วคนหนึ่งทำต่อไม่ได้เพราะงานบางชิ้นหรือว่าแต่ละแผนกมันต้องทำงานไปพร้อมๆกัน
อืม ค่ะ อืม
แล้วต้องประสานงานกัน
คือคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะว่าแต่ละองค์กรแต่ละองค์กรก็เหมือนกับแข่งกันแล้วถ้าในองค์กรดูไม่มีความสุขไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันก็
ใช่ ใช่ มันก็ไปไม่ได้โอเคไหมครับแล้วก็ตัวต่อไปคือตัว
อืม ค่ะ M
M meaning อ่า meaning ก็แปลว่าความหมายถูกไหมครับพี่ชา
ค่ะ อืม ค่ะ
meaning หรือความหมายเนี่ยหมายความว่าอะไรครับ พนักงานต้องรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นมีความหมาย
อืม
เคยไหมครับว่าเราเห็นว่าพนักงานบางคนทำงานบางอย่าง แต่เขาไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกว่างานเนี่ยบางคนก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ไม่มีคุณค่าอะไรทำไปอย่างนั้นแหละทำไปเพราะบริษัทให้ทำ
ยิ่งทำไปความรู้สึกว่ามีความมีคุณค่าในตัวเองจะยิ่งลดลง
ยิ่งลดลงการยอมรับนับถือตัวเองยิ่งลดลงก็มีนะครับหรือว่าอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาด้อยค่าในองค์กรโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นงานที่เราจะให้พนักงานทำต้องทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นงานที่มีความหมายนะ
อืม ค่ะ อืม
เขาเข้าใจว่ามันทำไปทำไม
อื
ทำไปแล้วองค์กรจะได้อะไร
ค่ะ
แล้วไอ้งานชิ้นนั้นมันมีประโยชน์ มันมีอะไรมีส่วนในการช่วยองค์กรและช่วยตัวเขายังไงบ้าง อันนี้คือ meaning นะครับ
อืม
แล้วสุดท้ายคือตัว A
ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญ achievement นะครับก็คือความสำเร็จนั่นเองนะครับ
ค่ะความสำเร็จ
แน่นอนองค์กรสุขอย่างเดียวไม่ได้ครับ องค์กรต้องทำธุรกิจ
อืม
เพราะองค์กรเป็นองค์กรที่ทำทางด้านธุรกิจถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานจะต้องมีเซนส์ของการทำงานและประสบความสำเร็จ
ค่ะ อืม
องค์กรที่ตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไปตามความเกินความเป็นจริงเนี่ย
อืม
พนักงานก็จะไม่เคยมีความรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จเลยเพราะว่าปีนภูเขาภูกระดึงยังไม่ได้เลยจะให้ไปปีนเอเวอเรสต์
ค่ะ อา
โอเคไหมฮะเพราะงั้นก็ต้องดูความสำเร็จที่มันตรงเป้าหมายการ set goal set เป้าหมายต่างๆ มันก็ต้องสะท้อนความจริง
อา
และหรือในขณะเดียวกันบางองค์กรที่ฉลาดเขาเลือกที่ให้พนักงานมีเป้าหมายเล็กๆก่อน เพื่อให้ตัวเองมีภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า
ค่ะ
quick win ก่อน
อืม
ก็คือมีความสำเร็จในระยะสั้น พอคนสำเร็จระยะสั้นความรู้สึกเป็นไงฮะ
ค่ะ อ๋อ มันใจชื้นว่าแบบอา
ใจมันชื้น
อย่างน้อยระยะสั้นเราก็ยังสำเร็จ
ถูกต้องมันก็จะรู้สึกว่ามีอารมณ์ที่ดีมีความรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ แล้วก็มีกำลังใจที่จะไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้น
ก็ย้อนกลับไปที่คำว่า positive emotional
ใช่ครับ
อืม
อ่าก็คือจะก็เกิด positive emotion เกิดขึ้นได้
ค่ะ
ถูกไหมครับนั่นจะเห็นว่าอันนี้คือเคล็ดลับของ
ค่ะ
PERMA
อืม
ซึ่งเป็นองค์เป็นสิ่งที่เราสามารถเอาไปใช้ในเรื่องส่วนตัวได้ แต่เรากำลังจะบอกว่าถ้าองค์กรส่งเสริมให้เกิด PERMA ขึ้นในองค์กรได้จริง ในระดับพนักงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดองค์กรแห่งความสุขและตามมาคือธุรกิจแล้วก็ความสำเร็จขององค์กรนั่นเองครับ
อา แน่นอนว่าจากหน่วยย่อยก็จะต้องทำให้หน่วยใหญ่แข็งแรงมากขึ้น
ใช่ครับผม
เหมือนอย่างที่ อะ ถ้าพูดถึงอย่างประเทศเรา ถ้าครอบครัวเข้มแข็งก่อน สังคมก็จะเข้มแข็งตามไปด้วย
ใช่ใช่มันก็เป็นเขาเรียกเป็นเป็นเหตุและผลของกันและกันอยู่
อืม ค่ะ
โอเคนะครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับก็เราก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
อา
นะครับ หลังจากนี้ไปนี่ก็จะเป็นเทปสุดท้ายที่คุณลิชาจะมีโอกาสได้มาเป็นพิธีกรคู่กับผมนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ก่อนอื่นต้องบอกขอบคุณอาจารย์บอลนะคะที่เลือกให้ลิชาเนี่ยนะคะมาทำงานร่วมกับอาจารย์ได้มาทำรายการนี้ร่วมกัน
ครับ ครับผม
แน่นอนนะคะว่างานเลี้ยงมีวันเลิกลา แต่ไม่เป็นไรนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วมีพิธีกรใหม่มา
ครับผม
น่ารักเหมือนกัน
ครับผม
และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่ติดตามรายการของเรานะคะ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกับอาจารย์บอลแล้วก็พี่หญิงนะคะ รับรองว่ารายการนะคะ ยังสดใสแล้วก็มีความสุขอย่างนี้เช่นเคยนะคะ ติดตามเราได้แบบนี้นะคะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook ของเรานะคะ น้ำครึ่งแก้ว จะพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วก็ติดตามรายการย้อนหลังของเราได้เลยตลอดเวลา แล้วก็แน่นอนนะคะ ว่าอาจจะมีกิจกรรมดีๆให้คุณผู้ชมได้ร่วมกับรายการเราด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะแวะเวียนกันมาเจอกันอีกนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์กับริชาลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ